นี่ใคร นี่ใครส้มเช้งเหรอลูก ส้มเช้งขึ้นมาทำอะไรครับ ขึ้นมาในกรงเลยเหรอลูก ขึ้นบนกรงเลยเหรอ เก่งจังเลยเนี่ย เก่งมากๆเลยขึ้นมาบนกรงนะคะ เข้ามาสำรวจ สำรวจเหรอลูกส้มเช้งเอ้ย ส้มเช้งเก่งจังเลยเนี่ย ฮะ โอ้เก่งมากๆเลย เขาช่วยเหลือตัวเองได้เยอะมากเลยนะคะส้มเช้งอ่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรเขามากเลยนะไหนๆเขามาเล่นเปมาเล่นเปมาดมกลิ่น มาดมกลิ่นคนอื่นนะมากัดมากัด กัด <laughs> กัดเปเหรอลูกส้มเช้งเอ้ย ส้มเช้งครับ เขาเลี้ยงง่ายนะคะเขาเลี้ยงไม่ยากนะคะส้มเช้งอ่ะ เลี้ยงไม่ยากเลย จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ว่าไงลูก ว่าไง ฮะ เลี้ยงไม่ยากเลยเขาอ่ะเลี้ยงง่าย เล่นอะไรตรงนั้นลูกเล่นอะไร <laughs> มือจับไม่ได้ใช้ปากเอาเหรอลูกฮะเดี๋ยวแม่ผูกเปให้เดี๋ยวแม่จะผูกเปให้เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะผูกเปให้ เดี๋ยวผูกเปให้นอนนะเอาไหมเอาไหมเอาไหม เดี๋ยวแม่กางเปให้นอนเดี๋ยวก่อนนะ ส้มเช้งเอ้ย ส้มเช้งมาทางนี้มา มานี่มา แม่เขาอุ้มวิเศษอยู่ <laughs> อุ้มวิเศษเลยจับส้มเช้งไม่ได้นี่ วิเศษคนเก่งของเราหม่ำข้าวเฉดแย้วครับ หม่ำข้าวเฉดแย้ว นั่นส้มเช้งอยู่ไหนส้มเช้งอยู่ไหนโน่นโน่นโน่นตรงกรงโน่นเห็นไหม ส้มเช้งอยู่ตรงนั้นเห็นไหม นั่นเล่นอยู่ในกรงนะคะเห็นไหม เล่นอยู่คนเดียวในกรงเขาปีนขึ้นกรงเองเลยนะคะเขาเก่งมากๆเลย เก่งมากส้มเช้งอ่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้ยนั่งก่อนอึ๊บโอ้ย โอ้ยลุกก็โอยนั่งก็โอยแก่แล้ว ลุกก็โอยนั่งก็โอย ป้อนข้าวเสร็จครับพี่เสพ่อหม่ำข้าวเสร็จครับ นั่งนั่งอึ๊บนั่ง นั่งตักแม่ ใครอยู่ใกล้ กล้วยหอม มือก็อ่อนขึ้นเยอะเลยนะคะนี่ มืออ่อนขึ้นเยอะเลย เกาะขาแม่ เดินไหมอยากเดินไหมลูกอยากเดินไหม อยากเดินไหม เดินไหม เดินไหม เดินเดิน เดินเดิน เดิน <laughs> เดินเดี๋ยวมือหนึ่งจับกล้องมามือหนึ่งให้จับลูกเดินเดิน เดินแล้วคนเก่งเดินนะครับเดินลูกเดินเออเก่งจังเลยเก่งมากๆเลยเนี่ย เก่งมากๆเลยนะ อ่ะเดินครับ เดินครับ <laughs> เดินครับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ส้มเช้งเสร็จยังลูกมาหาแม่มา ส้มเช้งครับ ลงจากกรงแล้วมาหาแม่แล้วหนุนอยู่ในกรงหนุน มาหาแม่แล้ว หาแม่ครับ มาหาแม่หาพี่วิเศษหาน้องวิเศษเลยลูกมา เร็ว วิเศษอยากเดิน โอ๊ยปวดแขนแล้ว ปวดแขนแล้วอันนี้ก่อนเนาะอันนี้ก่อนครับ ปวดแขนแล้วครับ <laughs> ปวดแขนแล้วครับ ใครกระโดดโอ้โห ยายใบตองกระโดดนู่นนู่น จากหลังกรงมาที่แอร์นู่น โอ้ยทั้งกล้วยหอมกล้วยไข่มา กันเต็มเลย